สวัสดีครับพบกับผมเสกสมแจ้งจิตในรายการตอบให้เคลียร์นะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับสำหรับคอการเมืองที่กำลังติดตามสถานการณ์การเมืองไทยในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลและแนวโน้มเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะมีขึ้นหลังวันที่สาม กรกฎาคมศกนี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคน สงสัยและถามมาตลอดก็คือสส หน้าใหม่นะครับในแต่ละพื้นที่จะทำงานแบบไหนนะครับเพราะว่ามีเรื่องของความหวังของคนในพื้นที่ กับการทำหน้าที่ของสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแต่ละพื้นที่หรือว่าจังหวัดนั้นๆนะครับจันทบุรีถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะฮะที่มีสสทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือก้าวไกลทั้งจังหวัดแต่ว่าแนวทางการพัฒนาจันทบุรีจากนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าเป็นรอยต่อของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านกัน มาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาฟังแนวคิดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสามเขตของจันทบุรีนะครับตอนนี้อยู่กับผมที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
เชิญได้เลยฮะ
ครับ
ค่ะ สสเล็กยานทิชาบัวเผื่อนจากพรรคก้าวไกลนะคะ เป็นสสจังหวัดจันทบุรีในเขตสามค่ะ
ครับ
เขตอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนมะขามบางส่วนแล้วก็อำเภอขลุงค่ะ
อืม ครับ
ครับผมวรายุทธนะครับสวัสดีนะครับผมวรายุทธทองสุขนะครับสสจันทบุรีเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับก็มีอำเภอมะขามอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแหลมสิงห์นะครับอำเภอมะขามสี่ตำบลนะครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ เฟิร์นนะคะ สสจันทบุรีเขตสองค่ะ ปรัชญาวรรณ ไชยสืบค่ะ ก็รับผิดชอบสี่อำเภอ ท่าใหม่แก่งหางแมว เขาคิชกูฏแล้วก็ อำเภอ นายอามค่ะ
ครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าทั้งสามท่านถือว่าเป็นสส ของพรรคก้าวไกลนะครับปีนี้พรรคก้าวไกลก็กวาดของจันทบุรีได้ทั้งหมดสามเขตเหมือนกันมีสองท่านที่เป็นสสหน้าใหม่นะครับคุณเฟิร์นนะฮะ
ค่ะ
คุณปรัชญาวรรณ ไชยสืบแล้วก็คุณวรายุทธทองสุขนะครับหรือว่าคุณบิวนะฮะแต่ว่าคุณเล็กข้างผมนี่สองสมัยแล้วนะฮะรอบนี้รอบที่สองนะครับมีคำถามค่อนข้างเยอะนะฮะก่อนที่จะไปคุยเรื่องของการพัฒนาจังหวัด ก่อนจะมาเป็นสสชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะเริ่มที่คุณเล็กก่อนแล้วกันครับ
ค่ะก็ก่อนที่จะมาเป็นสสเนี่ยเล็กทำธุรกิจค้าขายรถยนต์มือสองอยู่ค่ะแล้วก็ชีวิตตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่าชีวิตเราค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ครับ
คือ ไปเที่ยว
อืม
ทำงาน คือใช้ชีวิตแบบปกติแล้วก็ชีวิตก็มีความสุขค่ะแต่ว่าคือ
อืม
เราก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าเราชีวิตเราเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเราไม่เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่ามันมันเสียดายโอกาสอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม คุณบิวละฮะ
ครับจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ เอ่อเป็นลูกแม่ค้าครับ
อืม
ที่บ้านก็ทำอาชีพค้าขายทั่วไปเนี่ยแหละครับก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำก็
ครับ
อาชีพปกติก็ ก่อนหน้านี้ก็มีความสุขเหมือนกันครับ
อืม
ใช้ชีวิต ทำงานเนาะเก็บเงินไปเที่ยวได้ออกไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างขี่รถมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ก็มีความสุขก็แต่ว่าจนจุดหนึ่งที่จุดเรื่องอ่าจุดของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเมืองเนี่ย สังคม มันเริ่มมองไม่ออกแล้วว่าทิศทางต่อไปในอนาคตหรือการลงทุนที่ในอนาคตถ้าเราอยากจะต่อยอด
อืม
ธุรกิจบ้านเราเนี่ยเราจะต่อยอดยังไง เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เราน่าจะมีส่วนหนึ่งในการเข้ามาเปลี่ยนแปลงเข้ามาทำงานตรงนี้เพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับรวมถึง เรื่องของเศรษฐกิจเนาะเรื่องของการค้าการขายของพ่อแม่พี่น้องที่เราเห็นอยู่ทุกวันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันแย่ลงตลอด
อืม ครับ
ครับ
คุณเฟิร์นมองยังไงครับเพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยอย่างอย่างแต่ละท่านก็ก็มีชีวิตการดำเนินชีวิตก่อนมาเป็นนักการเมืองคุณเฟิร์นก็เหมือนกันคือคือหลายคนก็มองว่า
ค่ะ
เอ๊ะเป็นเด็กหน้าใหม่นะทำไมมาลงการเมืองมายังไงฮะทำไมถึงได้มาลงการเมืองฮะ
ค่ะก็ย้อนกลับไป เมื่อสักครู่นะก่อนหน้าที่เฟิร์นจะเข้ามาทำการเมืองก็เป็นคนทั่วไปแหละเรียนจบมา
อืม
ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาประกอบธุรกิจกับครอบครัวนะคะก็ทำรีสอร์ทเล็กๆแล้วก็เราก็ติดตามการเมืองจากภายนอกมาโดยตลอด
ครับ อืม อืม อืม
ตามข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองมาตั้งแต่สมัยเรียน
อืม
จนกระทั่งใน ช่วงประมาณปีหกหนึ่งที่เริ่มมีกระแสข่าวคือเราจะได้กลับมาเลือกตั้งกันอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่ไม่ได้เลือกตั้งกันมานานแล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะเกิดพรรคการเมืองพรรคใหม่ขึ้นมาตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีชื่อว่าเป็นพรรคอะไรก็มีกระแสว่าอาจารย์ปิยบุตรกับคุณธนาธรจะมาตั้งพรรค
อืมอืม
ก็เราก็สนใจมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทั้งสองท่านนำเสนอมันตรงกับความคิดเรา
อืม อืม
แล้วก็พยายามอยากเข้ามาขับเคลื่อนเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคม
อืม
ก็เริ่มต้นจากการเป็นอาสาสมัครค่ะ
อืม
เข้าไปร่วมกิจกรรมของอนาคตใหม่ตอนนั้น
ครับ
ก็พยายามมีอะไรที่เราพอจะช่วยได้แล้วก็อยากช่วยเริ่มจุดเริ่มต้นก็คืออาสาสมัครเลยแล้วก็ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานคณะทำงานในอนาคตใหม่จันทบุรี
อืม
แล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พี่เล็ก
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็เดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองมาตลอดค่ะ
เห็นบอกทำงานพนักงานบริษัทเบื่อแล้วฮะ
ใช่ค่ะแล้วส่วนตัวก็คือเรารู้สึกว่าตอนนั้นมันชีวิตมันมันเป็นรูทีนอะเป็นรูทีนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากลองทำอะไรตามความฝันตัวเองดูบ้าง
อืม ครับ
มีที่พ่อกับแม่มีที่มีทางอยู่ที่จันทบุรีแล้วมันใกล้แหล่งท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยคุยกันในครอบครัวว่างั้นเดี๋ยวเราลองมาทำธุรกิจเล็กๆของครอบครัวดูก็ก็เลยออกจากงานมาช่วยที่บ้านทำธุรกิจก่อนจะมาเข้าสู่การเมืองค่ะ
อืม อืม ครับสสเล็กนี่คุยด้วยกันบ่อยแล้วก็ติดตามผลงานการทำงาน อะไรเป็นจุดหักเหที่เราให้เปลี่ยนจากการทำธุรกิจครอบครัวมาลงการเมืองฮะ
คือเล็กเนี่ยจริงๆเป็นคนที่สนใจการเมืองอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยคิดอยากจะเป็นนักการเมือง
อืม อืม
อ่าทีเนี้ยเอ่อเราคิดว่าเราไม่ชอบอยู่กับ ทหารน่ะเราเราเราคิดว่าเราไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยคุณต้องเข้ามาแบบไม่ใช่รัฐประหารเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ทีเนี้ยเอ่อพอคุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยบอกว่าจะตั้งพรรคการเมืองเราก็เลยแบบเฮ้ยเราชอบแนวความคิดแบบนี้เราฟังแล้วแบบแนวความคิดมันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม ตามระบบ อืม
สมัยก่อนเราเคยเป็นคนเสื้อแดงมาก่อน
อืม
แต่ว่าเอ่อเราก็ชอบคุณทักษิณในการบริหารประเทศนโยบายต่างๆอะไรแบบนี้แต่ว่าเราเราก็รู้สึกว่า
ครับ
นโยบายทางการเมืองมันยังไม่ตรงใจเราแต่ว่าพอเราฟังคุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าโหมันแบบเหมือนพูดแทนใจเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเขามาทำงานการเมืองเราก็เลยแบบปวารณาตัวว่าแบบเออจะขอเป็นคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยเบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือ
อืม
มันหาคนลงสมัครในเขตสามไม่ได้ใช่ไหมคะก็ก็คนคนที่อยู่ทำงานที่นั่นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าคนที่ผู้ใหญ่ในพรรคแหละไม่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในพรรคคือหมายถึงว่า
อืม ครับ
คนที่ร่วมกันทำงานก่อตั้งอนาคตใหม่ในจันทบุรีขึ้นมาก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยช่วยลงได้ไหมคือ character เราเนี่ยเหมาะกับการอยู่พรรคอนาคตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็เลยเหมือนแบบจำเป็นเนาะ
อืม
<laughs> จำเป็นที่จะต้องลงในเขตสาม
ครับ
ของของจังหวัดนะคะ
ครับ คุณบิวละฮะคือคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอ่ะอย่างอย่างผมต้องยอมรับว่าก็ไม่ค่อยได้รู้จักคุณบิวมากทั้งสองท่านนะฮะแต่ว่าก็ก็ติดตามข้อมูลทีนี้พอพอถึงเวลาต้องลงสนามจริงๆอะไรเป็นสิ่งที่เราฉุกคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราต้องพัฒนาบ้านเกิด
อืม
ก็ จริงๆของผมไทม์ไลน์การเดินทางเข้าสู่สนามการเมืองก็คล้ายๆกับของคุณเฟิร์นครับก็คือเราก็เริ่มจากการที่เราเป็นอาสาสมัครเนาะ
อืม
คือเราต้องการเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้มันดีกว่าเดิมครับซึ่งในจุดที่ ที่เราคิดว่าเราจะต้องเดินมาละเข้ามาสู่สนามการเมืองเนี่ย มันมีอยู่จุดหนึ่งที่วันหนึ่ง พรรคอนาคตใหม่สมัยสมัยตอนเป็นพรรคอนาคตใหม่นะครับก็มีเรื่องของการเปิดรับสมัคร ท้องถิ่นเนาะ เพื่อหาตัวแทนลงท้องถิ่นในนามอนาคตใหม่
ครับ อืม
วันนั้นก็ ก็ได้นั่งคุยกับน้องชาย ก็ก็ถามว่าเราจะเอายังไงกันดี หมายถึงว่า เราก็ยังอยากจะเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาขับเคลื่อนเหมือนเดิม แต่น้องชายก็ให้เหตุผลว่า จริงๆวันนี้ ผมก็มองไม่ออกเลยว่าถ้าสมมุติคุณไม่ลงมาตรงนี้เนี่ยใครจะมาทำแทนคุณได้หรือว่าใครจะเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องประชาชนคนจันทร์ได้อะไรเงี้ยเราก็เลย เอาถ้าอย่างนั้น ถ้าไว้ใจเราเราก็พร้อมที่จะ
อืม
พิสูจน์ให้ดูพิสูจน์ให้เห็นว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีการเป็นผู้แทนที่เป็นผู้แทนของประชาชนจริงๆเนี่ย เขาจะต้องทำงานยังไงเขาจะต้องมีวิธีคิดแนวทางยังไงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เริ่มเข้ามา สู่กระบวนการทำงานการเมืองมาตลอดสี่ปีเหมือนกันครับ
ครับคุณเฟิร์นฮะสิ่งที่คุณเฟิร์นกับคุณบิว ลงพื้นที่ช่วยคุณเล็กทำเรื่องการเมืองที่ผ่านมาอันนี้เป็นเป็นจุดหลักด้วยไหมฮะที่มันเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนต้องต้องเป็นคนอย่างพวกเราเนี่ย ต้องต้องทำการเมืองแล้วอันนี้อันนี้มีส่วนสำคัญด้วยไหมฮะ
ก็มีส่วนด้วยค่ะแต่ก็ไม่ไม่ทั้งหมดเนาะไม่ทั้งหมดคือ
อืม
เรา ในในในฐานะเฟิร์นนะคะเราอยากเห็น อยากเห็นผู้แทนของราษฎรเนี่ย
อืม
ที่ทำงานเพื่อตอบสนองต่อประชาชนจริงๆหนึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ที่เราเริ่มต้นเข้ามาเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อที่จะลงสสเลยใช่ไหมคะ
อืม
เราก็คิดว่าถ้ามีคนที่พร้อมที่จะทำแล้วก็เขายึดมั่นในแนวทางการทำงานอย่างที่ที่ก้าวไกลนำเสนออย่างที่อนาคตใหม่เคยนำเสนอ
อืม
เราก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการ support คนนั้นๆ
ครับ
แต่ว่าณวันที่ตัดสินใจที่จะลงมาสมัครเป็นสสเองที่เป็นแคนดิเดตว่าที่ผู้สมัครเองจุดเปลี่ยนก็คือหนึ่ง
อืม
ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า <laughs> คือ
ได้ฮะได้ฮะ
อดีตสสในในพรรค ในในเขตเราย้ายย้ายพรรคไป
พูดได้แต่อย่าเอ่ยชื่อแล้วกัน
อดีตสสในเขตของเราย้ายพรรคไปแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
ฉันผิดหวังอีกแล้วที่เราเคยฝากความหวังไว้กับคนอื่นใช่ไหมคะแล้วก็สองเราอยากพิสูจน์ให้
อืม อืม
ให้คนที่เคยทำเราผิดหวังอะได้เห็นว่าจริงๆแล้วการที่คุณจะทำงานเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยทำงานโดยที่ไม่ได้
อืม
เรียกว่ายึดยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
อืม
ทำได้ทำงานโดยที่ตั้งใจที่จะปักธงทางความคิดทางสังคมบางสิ่งบางอย่างทำได้นะคะ
อืม แสดงว่าสิ่งที่ตามคุณเล็ก อยู่บ่อยครั้งเนี่ยเราได้เห็นอะไรแล้วจากสิ่งที่ที่รุ่นพี่ทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เลยนำมาสู่ความความเปลี่ยนที่เราอยากจะทำเองแหละ
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งก็คืออยากให้คนที่ทำงานแบบเขาเรียกว่าวิถีก้าวไกลแบบที่พี่เล็กทำให้เห็นน่ะอยากเข้าไปเป็นจำนวนนับเพิ่มขึ้นในสภา
อืม
อืม
ด้วยค่ะ
อืม
คือคือเลยคิดว่าเลยคิดว่าพวกเราทั้งสามคนน่ะคือเป็นคนที่อยากเห็น
ค่ะ
อืม
ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยแบบว่ามาทำงานทางการเมืองมากกว่าคือคือมันไม่ใช่ว่าแบบว่ามาลงพื้นที่ด้วยกันแล้วก็แบบเห็นว่าเอ้ยมันมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันคือมันเริ่มก่อนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
เริ่มอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงก่อนก็เลยลงมา
อืม
ทำงานการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับกำลังจะถามต่อเมื่อสักครู่พูดบอกว่าแหมเจ็บใจจังเลยว่ามีสสบางคนเนี่ยย้ายอีกแล้ว ถ้าถามสองท่านเนี่ย สมมติมันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลสมมตินะฮะสมมติมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงสมมติมันมันอาจจะสมมติมันมันเหมือนกับคราวก่อนทั้งสองท่านจะไปไหมฮะ
ผมก่อนเลยนะ ก็ส่วนตัวก็ขอยืนยันครับว่าตอนนี้ก็ เคารพฉันทามติเนาะที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีมอบความไว้วางใจให้กับพวกเรามอบความไว้วางใจให้กับผมนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ยืนยันครับว่า ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ยยังไงก็ยังยืนยันว่าไม่มีทางก็ พูดตลอดตอนหาเสียงว่าเราไม่มีทางหักหลังเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนแล้วก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลนี่แหละจะเป็นพรรคที่นำพาประเทศไทยเดินหน้าไปสู่ทางออกได้นะวันนี้ก็ยืนยันว่าผมจะไม่ทรยศหักเหลียงเออหักหลังเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนอย่างนี้ก็ยืนยัน
อืม ครับคุณเฟิร์นละฮะ
ก็ ตอบได้อย่างมั่นใจเลยค่ะว่ายืนยันจริงๆไม่ต้องก้าวไกลหรอกเนาะเราเคยเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองมาตั้งแต่อนาคตใหม่
อืม
อืม
ซึ่งเราทั้งสามคนก็ยังอยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่จนเป็นก้าวไกลอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้
อืม ยืนยันได้
พิสูจน์ให้เห็นไปบางส่วนคืออย่างที่บอกค่ะว่าพวกเราไม่ได้เข้ามาเพื่อที่ต้องการมีอำนาจเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง
อืม
ดังนั้นดังนั้นแล้วเราเข้ามาด้วยเป้าหมายที่เราอยากเปลี่ยนแปลงสังคม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่หรือก้าวไกลที่ยังตอบโจทย์ยังมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่และมั่นคงในแนวทางที่เราเราต้องการเราอยากเดินเนี่ย
อืม ครับ
ดังนั้นแล้วไม่ว่าพรรคอะไรชื่ออะไรก็ได้ แต่ขอให้อุดมการณ์เดียวเดียวกันยึดแนวทางเดียวกันเราพร้อมที่จะ
อืม
เดินทางร่วมกันอย่างต่อต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
การเมืองหลายสิบปีกับการเมืองในช่วงที่ท่านกำลังเอ่อเป็นเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนการเมืองแล้วกันใช้คำว่าเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนการเมืองหมายถึงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องของการทำงานอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้าง สมัยอดีตกับช่วงที่ คุณเล็กดำเนินการอยู่กับทั้งสองขั้นที่ประสบ เป็นไงบ้างครับ
เล็กก่อนไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะก็เออเล็กคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่ได้
อืม
ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องแบบว่าเข้าใจ
ครับ อืม
ในสังคมแบบเดิมแล้วก็พยายามปักธง
อืม
ความคิดในแบบที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีมันก็มีบ้างที่เป็นอุปสรรคในการทำงานเนาะแต่ว่าเล็กคิดว่า
ครับ อืม
ถ้าเป้าหมายเราเราเรามีเป้าหมายที่แน่ชัดอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ยค่ะว่าเราอยากทำงานแบบไหนอะไรคิดว่าเราทำได้แล้วก็จริงๆเนี่ยอย่างเช่น
อืม
วัฒนธรรมบางอย่างเนาะอย่างเช่นการไปงานประเพณีอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ อืม อ่ะเจอประจำ
สสก็จะต้องใส่ซองเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเล็กก็พยายามเปลี่ยนตรงเนี้ยค่ะว่าการไปงานประเพณีเนี่ยเล็กไม่ใส่ซองนะแล้วก็ไม่ใส่ทุกงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม พวงหรีดด้วยไหม
พวงหลีดพวงหลีดยังส่งอยู่
อืม
ค่ะพวงหลีดยังส่งอยู่เป็นบางงานแต่ว่าคือไปงานประเพณีเนี่ยไม่ ไม่ใส่ซองเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็
คุณบิวอ่ะ อ่าอ่า
แล้วก็วัฒนธรรมที่เชื่อแบบคนเท่ากัน
อืม
หมายความว่าเวลาเราไปไหนเนี่ย
อืม
บางคนเนี่ยเวลาเราเป็นสสใช่ไหมคะก็จะดูให้เกียรติเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามปรับลดโทนลงมา
อืม อืม
เช่นแบบเราก็จะไม่ได้เป็นสสแบบโหมีบอดี้การ์ดเดินตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาที่ไปงานต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอาจจะต้องไปนั่งแถวหน้าเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ว่าคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ไปนั่งแถวหน้าเนี่ยเจ้าของงานก็ไม่ยอมนะอันนี้ก็ต้องต้องต้องแล้วแต่บางงานไปอะไรแบบเนี้ยเออก็ต้องค่อยๆปรับค่ะ
อืมอืมอืม ครับ อืม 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 ครับคุณ อืมคุณบิวเป็นไงบ้างฮะช่วงก่อนหน้านี้กับช่วงที่เรามาทำการเมืองกันเต็มตัวเป็นยังไงบ้างฮะความแตกต่าง
คือจริงๆตั้งแต่ทำงานการเมืองมานะครับก่อนหน้านี้ก็คือ เขาเรียกนะในกระบวนการของการปักธงทางความคิดนะเนาะ
อืม
เมื่อสักประมาณสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยความเข้าใจในเรื่องของมุมมองการเมืองของคนก็ยังยังไม่ได้กว้างกว้างมากเหมือนณปัจจุบันนี้หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดนะครับตลอดตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันจะค่อนข้างเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกระบวนการทางความคิดได้ชัดเจนคือประชาชนเริ่มตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้น
ครับ อืม
รวมถึงนักเรียนนักศึกษาเริ่มมีข้อมูลในการถกเถียงปัญหาของสังคมมากขึ้นผมคิดว่า
อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนที่มันมีนัยยะสำคัญหน้าที่ของพวกเราเองเนี่ยเรามีหน้าที่คือปักธงทางความคิด
อืม
กับ คนทุกคนให้ได้ว่าการเมืองไทยมันดียังไง หากการเมืองมันอยู่ใกล้ตัวเรายังไงครับ
อ่าครับ
คือเราพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ตลอดเวลาแล้วคืออย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ก็ยังยืนยันว่าพวกเราเองก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายามปักธงทางความคิดไปเรื่อยๆรวมถึงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ผมก็หวังว่าอยากจะเห็นพรรคการเมือง ที่ลงสนามการเมืองทุกพรรคการเมืองให้เขามีนโยบายในการแข่งขันพูดกันบนหลักการ
อืม อืม
มากกว่าที่พูดแล้วโจมตีกันนะครับขายไอเดียให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สู้กันด้วยแนวคิดที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิม
ครับ อืม คุณคุณเฟิร์นมองยังไงฮะช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาย้อนหลังไปกับกับณปัจจุบันที่เราเริ่มทำการเมืองเตรียมตัวต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ ก็เอาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปี หกสองมันเปรียบเทียบแต่ปี
อืม
หกสอง สิ่งที่เฟิร์นเห็นแล้วมันชัดเจนมากเลยนะคะว่าเอ้ยฉากทัศน์ทางการเมืองมันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คือไปครั้งแรกเลยที่เฟิร์นไปเจอ ไปหาเสียงเนาะตอนนั้นเป็นช่วยช่วยไปเรียนหาเสียงแล้วก็ไปเจอคุณป้าคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องมาแล้ว
อืม
ลูกโทรมาบอกแล้วว่าให้เลือกเบอร์นี้ <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะคือจากเราสมัยเด็กเมื่อก่อนเราจะได้เลือกตั้งสักรอบหนึ่งครั้งแรกในชีวิตอะพ่อแม่ก็จะบอกว่าคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลือกเลือกตรงนี้ตรงนี้นะแต่ว่าณปัจจุบันพอขยับจากปีหกสองมาปีหกหก
อืม
เด็กอายุน้อยลงไปอีก
กลับกันแล้ว
ที่ใช่ค่ะที่กลับมาช่วยกันบอกคนในบ้านช่วยกันบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าทำไมต้องเลือกอย่างนี้อะไรแบบนี้ช่วยกันให้ข้อมูล
อืม อืม
หมายความว่าคือคนเริ่มตื่นรู้ทางการเมืองมากขึ้นมีการรับรู้ทางการเมืองมากขึ้นไม่ได้จำกัดแค่อายุ
อืม
อายุที่ต้องอายุเยอะๆแล้ว
ครับ
เด็กอายุน้อยลงไปก็มีมากขึ้นแล้วนะคะก็
อืม
เห็นว่าแบบ คิดว่ามีความหวังมากๆเลยตอนนี้ค่ะ
อืม คือคือถ้ามองอย่างนี้ได้ไหมฮะเหมือนเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะบอกว่าเฮ้ยเลือกเลือกเบอร์นี้นะเลือกคนนี้นะอะไรเงี้ยแต่พอกลับการกลายว่าตอนนี้ลูกบอกพ่อบอกแม่ให้ไปเลือกนั่นหมายความว่าเด็กเริ่มมองอนาคตเขาของเขาหรือเปล่าคุณเล็ก
ค่ะ
คือเด็กเริ่มสนใจการเมืองมากขึ้นเล็กยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะปีหกสองที่เราหาเสียงเลือกตั้งกันเนี่ย
อืม อืม
เด็กประมาณอายุแบบสิบเจ็ดอ่าสิบหก สิบเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะสนใจการเมืองใช่ไหมคะ
ครับ อืม
รอบนั้นเนี่ยเราก็ว่าเราตกใจแล้วนะเพราะว่าแบบเอ้ยน้องๆเขาอายุน้อยๆอะไรเงี้ยสนใจการเมืองเนาะแต่ว่า
อืม ครับ
รอบนี้ค่ะรอบปีหกหกเนี่ยพี่เสกเชื่อไหมคะว่าเล็กไปเจอเด็กที่แบบอายุแปดขวบเก้าขวบสิบขวบอย่างเงี้ย
เออ
แบบ คือแล้วคุยกับเขาอ่ะคือเคยนั่งคุยกับเขานะคะว่าเฮ้ยทำไมชอบพรรคก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยมีนโยบายอะไรที่หนูชอบไหม
อืม อืม
เอออย่างเช่นถ้าไปคุยกับแบบเด็กเจ็ดแปดขวบเก้าขวบอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อชอบเสรีทรงผมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อ่าบางคนก็จะแบบคือเขามีนโยบายในใจของเขาอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ชอบเพราะตามกระแสนะแต่เขาชอบเพราะเขามีข้อมูล
ครับ อืม
เขาอ่านนโยบายพรรคนะแล้วเขาชอบนโยบายพรรคแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกนโยบายที่เขาชอบได้เลย
อืม
อันนี้ค่ะคือเราเราก็เลยคิดว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วเอ่อเขาเห็นว่าการเมืองเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตแล้วก็
อืม
การเมืองคือความหวังด้วยนักการเมืองผู้แทนราษฎรก็คือความหวังของพวกเขาด้วยอืม
อืม เป็นไปได้ไหมฮะว่าคือตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่เด็กมาจนถึงคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาเรียนรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองบางทีผู้ใหญ่จะไปใส่อะไรไปซึ่งซึ่งมันมันเป็นอาจจะไม่
ใช่
ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเขาเรียนมาเขาศึกษามาอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการต่อต้านเป็นไปด้วยไหมฮะคุณคุณบิว
อืม
อาจจะไม่เชิงต่อต้านกันแหละแต่แบบ
ผม ใช่ครับ
ต้องต้องเป็นสิ่งที่ฉันเรียนรู้มานะ
ใช่ครับผมคิดว่า วันนี้คือเรื่องของสื่อการเรียนรู้เนี่ยมันก็เปิดกว้างขึ้นใช่ไหมครับอยากรู้เรื่องอะไร
อืม
search Google search YouTube ดูก็จะมีนักวิชาการจะมีข้อมูลขึ้นมาให้ให้ได้ศึกษาได้แลกเปลี่ยนกันเนาะได้ถกได้เถียงกัน
อ่า อืม ครับ
ผมคิดเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการหมายถึงว่าการที่ถกเถียงกันในครอบครัวไม่มันไม่มันมันมันไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องแบบทะเลาะหรือต่อต้านไงครับผมคิดว่าวันเนี้ยมันเป็นภาพของการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากกว่าถกเถียงกันในข้อมูลที่มันถูกต้อง
อืม อืม ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งสั้นทั้งสามท่านถือว่าเป็นสสที่ที่หลายคนคาดหวัง แนวทางการพัฒนาเมืองจันท์ของทั้งสามท่านเป็นยังไงฮะ
คือสำหรับเล็กเองเนี่ยเล็กคิดว่าเมืองจันท์คือเมืองเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องผลักดันเรื่องของการเกษตรเรื่องของทุเรียนเรื่องของลำไยเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำ
อืม อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญมากๆก็คือเรื่องของที่ดินเพราะว่ามันเป็นกระดุมเม็ดแรกอย่างที่พี่พี่ทิมเคยพูดเอาไว้ในสภาเนาะก็อันเนี้ยอยากผลักดันเรื่องต่างๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าถ้าเมืองจันทร์อะผลไม้ดีเศรษฐกิจดีทุกอย่างดีหมด
อืม อืม ครับ
เป็นตัว ขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆค่ะอันนี้ก็ก็อยากทำแล้วก็สอดคล้องไปกับนโยบายภาพใหญ่ของพรรคด้วยก็คือเรื่องของสวัสดิการ
อืม อืม
เงินคนชราเงินคนพิการเงินเด็กเล็กอะไรพวกนี้ค่ะเราก็อยากทำพวกนี้เพราะว่าเราคิดว่าสิ่งพวกนี้ถ้าทำแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนในเมืองจันทร์จะดีขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
ของคุณบิวละฮะรับผิดชอบพื้นที่เมืองด้วยเพราะเมืองก็ปัญหาเรื่องโครงสร้างเมืองค่อนข้างหนักฝนตกน้ำท่วม
ครับ ครับ
เรื่องของเกษตรกรรม <laughs> อันนี้แนวทางพัฒนายังไงฮะ
เรื่อง จริงๆอย่างเรื่องเรื่องเกษตรกรรมก็เห็นด้วยกับพี่เล็กครับแต่ว่าผมอยากจะเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเรื่องของ ขนส่งสาธารณะเนาะเรื่องของการแปรรูปถ้าเป็นเรื่องของเกษตรกรรมก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปที่จะทำให้
ครับ อืม อืม
มูลค่าทาง ผลผลิตน่ะ
อืม
ที่มันกำลังจะออกมาให้มันมีมูลค่ามากขึ้นอะไรครับก็รวมถึงเรื่องของอัตลักษณ์
อืม
ของคนจันทบุรีหลายๆหลายๆหลายๆในหลายๆมิติเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งเรื่องของการทอเสื่อถ้าเกิดเราเกิดเราพัฒนาต่อยอดให้เสื่อจันทบูรณ์ของเราเนี่ยมันมีการ
อืม
ดีไซน์ไอเดียใหม่ๆออกมาสร้างความน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามา
อืม ครับ
รวมถึงเรื่องของอัญมณีเรามีช่างฝีมือที่ เจียระไนพลอยได้ดีที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
อืม
เรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดเราผลักดันได้มันก็จะดึงนักท่องเที่ยวดึง มูลค่าทางเศรษฐกิจเข้ามาอยู่ในจันทบุรีมากขึ้นดึงเงินจาก
อืม
ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาในจังหวัดจันทบุรีมากขึ้นครับ
ครับ คุณ เฟิร์นเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ พื้นที่ของเฟิร์นกับของพี่เล็กเองก็มีความใกล้เคียงกันนะคะส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
เกษตรกรรมโดยส่วนใหญ่เนาะพี่เล็กก็พูดครบถ้วนแล้วทั้งที่ดินแหล่งน้ำที่ดินก็เจอเหมือนกันทางแก่งหางแมวแหล่งน้ำก็เป็นส่วนสำคัญการต้นทุนการเกษตรปุ๋ยยารวมถึงค่าไฟฟ้าที่กำลังพุ่งสูงขึ้นตอนนี้ก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกรในปัจจุบันอันนี้เราก็มีความเห็นตรงกันนะคะแต่สิ่งที่เฟิร์นอยากจะเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงคือมันก็อย่างที่พรรคก้าวไกลเรานำเสนอมาตลอดว่าปัญหาของประเทศไทยหรือแม้แต่จันทบุรีเองมันไม่ใช่ปัญหาแค่รายประเด็นอย่างเดียว
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
มันมันมีทั้งปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
ซึ่งเฟิร์นไปย้อนดูงบประมาณปี หกสิบหก ที่ผ่านมานะคะจันทบุรีเราได้งบประมาณมาเพียงแค่
อืม
ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้น
อืม
ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะยังไม่ถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วคือ พื้นฐานมันยังไม่ดีโครงสร้างยังไม่ดีเรายัง ติดหล่มกับน้ำประปา
ครับ
เรื่องน้ำประปาในบางพื้นที่ไม่ใช่แค่บางหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ ถนนหนทางเรามีผลผลิตที่ดีแต่ถนนไม่พร้อมที่จะ
อืม
ขนส่ง
อืม
มันก็เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะเรามี มีผืนดินที่ดีแต่เราไม่มีการจัดการแหล่งน้ำที่ดีพอ
อืม ครับ
มันก็ไม่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ดังนั้นเฟิร์นก็ยังอยากเห็น ในแง่ของเชิงโครงสร้างที่มันงบประมาณที่มันถูกแก้ไขและตอบสนองให้กับคนต่างจังหวัดได้มากขึ้น
อืม อืม
รวมทั้งอยากจะพูดถึงด้านสาธารณสุขด้วยนะคะ
อืม
ด้านสาธารณสุขจันทบุรีเองเรามีโรงพยาบาลขนาดใหญ่แค่หนึ่งแห่งก็คือโรงพยาบาลพระปกเกล้า
อืม ครับปกเกล้า
นอกนั้นก็อีกสิบเอ็ดแห่งเป็นโรงพยาบาลระดับชุมชนก็คือเราไม่มีขนาดกลางเลยเรามีใหญ่แล้วก็
อืม
อืม
เล็กไปเลย
อืม
ดังนั้นแล้วมัน มันไม่แปลกหรอกที่คนจะไปแออัดแล้วก็เป็นปัญหายิบยิบยิบย่อยๆเช่นไม่มีที่จอดรถอะไรตามมาเราอยากเห็นการขยายของ โอกาสโครงสร้างพื้นฐานให้มันขยายตัว
ครับ
มากกว่านี้ในจันทบุรีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับสำหรับ แนวทางการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีนะครับของสสจันทบุรีทั้งสามท่านนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้นะฮะเรายังอยู่กับทางสสจันทบุรีทั้งสามท่านจะมาดูกันว่าแนวทางการพัฒนาจันทบุรีจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนทั้งเรื่องของท่องเที่ยว ที่ดินเกษตรกรรมรวมถึงการทำประมงนะครับเพราะว่าปัญหารอที่จะให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนกลางที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ